ดราก้อนไปก่อน อือหือดราก้อนสวิงเต็มเก็บทีต่างหาก โอ้โห สวิงเต็มเก็บทีดราก้อนนี่เกือบสุดแล้วอยู่ในแฟร์เวย์ด้วยครับสำคัญที่สุด โอ้โหทำนิ่งๆ นี่ระยะแบบนี้ครับระยะแบบนี้ท่าแบบนี้ไม่มีพลาดครับดราก้อน
ไม่ไหวกลัวตีไปโดนไม่ดี
เพื่อเป็นแชมป์เลยนะครับ เอาดราก้อนจบเป็นแชมป์เลยครับ โอ้โหร้ายจริงๆ โอ้โห โอ้โห นี่ก็ใจถึงจริงครับราดน้ำให้เพื่อนก่อนเลยตัวเองยังไม่จบเลยครับแหมกำมราชนาเมือง กองเชียร์ก็บอกว่าสนุกมากยินดีกับแชมป์ด้วยครับ แหมคุณแม่ยินดีกับคุณแม่ และผู้แทนจากสิงห์คอร์ปอเรชั่นมอบถ้วยรางวัลให้กับแชมป์นะครับโดยสกอร์ หกสิบเจ็ด หกสิบสาม หกสิบเจ็ด หกสิบหก รวม สิบเจ็ด อันเดอร์พาร์แชมป์อติรุจ วินัยเจริญชัยครับกับสิงห์แบงคอกโอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ ครับ เมืองรัก อุ้ยอุ้ย ซ้ายไหม โอ้รอดครับรอด โอ้โหยังอยู่ครับยังอยู่เสียวไส้ ล็อกถล่มมาแล้ว อุ้ยโอ้โหเกือบไปแม่ จิมเดอร์เป็นที่สองเดียวครับกำมราชนาเมืองรัก ไม่มีปัญหาครับก็จบที่สองรายการนี้สู้กันมาสนุกจริงๆนะครับ
เยี่ยม เยี่ยมครับ
รันชนะพงศ์มีเสียงเยี่ยมมาครับรันชนะพงศ์รันชนะพงศ์ข้ามถนนเลยไหม อ่าแต่มุมดีครับมุมเข้าหากรีนโอเคอยู่ขอดูลายลูกก่อนครับ รับรองไม่มียอมครับกำมราชนาเมืองรัก อุ้ยอุ้ย ซ้ายไหม โอ้รอดครับรอด โอ้โหยังอยู่ครับยังอยู่เสียว อ่าเยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก รัชนพงศ์ก็จบ สิบห้า อันเดอร์ ขอให้อยู่ในแฟร์เวย์ด้วยครับ อันนี้คือต้องต้องอยู่ในแฟร์เวย์นะครับ ไม่งั้นช็อตสองมันจะเล่นยากหน่อย โอ้โห เกือบลงหลุมแม่
การจัดแข่งขัน